ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้ววันนี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาหากันเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดด้วยกันสองอย่างนะเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือ Mythical Magma Sword นะผมซึ่งดาบอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีก็ไม่ได้นะเพื่อนเพราะดาบเล่มนี้แม่งโคตรเท่นะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันห้าร้อยห้าสิบห้าชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปประมาณชิ้นหนึ่งนะผมชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้าของเขากดรับไปนั่นเองนะผมส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะผมจะเป็น Sword of Golden นั้นเพื่อนซึ่งมีดเล่มนี้นะผมเป็นมีดทองคำอย่างนี้เลยนะเพื่อนทองคำแบบทองคำจ๋าแบบมีแค่เก้าสิบเก้าชิ้นด้วยนะประเด็นน่ะแล้วผมบอกเลยแม่งโคตรสวยนะผมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เนี่ยผมจะได้เลขที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Cameraman Race Simulator ครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละครับผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นะครับให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมอ่ะตรงนี้นะฟรี ยู จี ซี นะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมของนะผมตอนแรกเนี่ยผมอยากได้เบอร์หนึ่งนะแต่ไปไปมาๆเจ้าของมากดเบอร์หนึ่งไปแล้วโอ้โหผมอย่างเซ็งเลยครับผมของชิ้นนี้ผมไปลองใส่ในแคตตาล็อกมาบอกเลยโคตรเฟี้ยวนะผมอ่ะขออนุญาตดู quest เลยแล้วกันนะผม quest ของเรานะครับ quest ของเรามีด้วยกันทั้งหมดแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือการ on เวลาเนี่ยทั้งหมดสิบสองชั่วโมงนะผมแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเขาให้เรานะครับผมเปิดไข่เป็นจำนวน เจ็ดพัน ฟองแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเขาให้เราเก้าสิบเก้า rebirth เท่านั้นเองนะครับผมใครที่เคยเล่นแบบหรือว่าเก็บ map นี้อยู่แล้วเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าชิลครับผมสิบสองชั่วโมงเองแป๊บเดียวนั้นเพื่อนหลับมาตื่นมาอีกทีก็เหลือไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับดาบเล่มนี้นะส่วนดาบสีทองนั้นเพื่อนดาบสีทองนี่ง่ายกว่านี้อีกนะครับผมอ่ะนี่ครับ quest ดาบสีทองนะ quest ดาบสีทองเนี่ยเขาให้เรา on เป็นจำนวน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะผมแล้วก็เปิดไข่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟองนะซึ่งสองวันเนี่ยผมมองว่ายังไงก็เปิดทันอยู่แล้วนะเพื่อนชิวๆเลยนะผมนี่นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟองแป๊บเดียวนะผมอ่ะผมก็มีตัวรองเข้ามา on ไว้อยู่แล้วนั้นเพื่อนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าของเขาจะกดเบอร์หนึ่งอีกหรือเปล่านะถ้ากดนี้ผมตีมือตายแล้วผมเพราะผมเองเนี่ยอยากได้เบอร์หนึ่งนะผมสำหรับดาบเล่มนี้นะเพื่อนสีทองแต่ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะผมวันนี้ผมเข้าเกมมาช้าประมาณครึ่งนาทีนะเพื่อนก็ต้องมารอดูกันนะผมว่าพอครบวันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เลขหนึ่งหรือเปล่านะอ่ะส่วนวิธีการเล่นนะเพื่อนวิธีการเล่นของเรานะครับผมมีด้วยกันทั้งหมดแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะเพื่อนเพราะสิบสองชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง on กันอยู่แล้วส่วนวิธีการเปิดไข่นะครับอันนี้เพื่อนๆต้องทำการวิ่งนั่นเองนะเพื่อนซึ่งวิ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถวิ่งเข้ารูตรงนี้ได้เลยหรือว่าเพื่อนๆจะกด auto click ทางด้านขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผมมาวิ่งไป อู้อย่างนี้นะผมวิ่งไปวิ่งไป เพื่อนๆก็จะได้ถ้วยรางวัลมาแล้วนะเห็นไหมอันนี้ครับห้าเห็นไหมครับ ผมมัน rebirth เยอะแล้วไงเพื่อนๆดูครับผมเข้าประตูยี่สิบห้าเนี่ยผมได้มา หมื่นหกพัน เลยนะผม ใครที่อยาก rebirth เร็วนะอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนมา login นะผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต warp กลับบ้านให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมมา login นะเพื่อนแล้วเพื่อนนะครับผมมาหมุน spin ตรงนี้นั่นเองนะผมให้เพื่อนๆได้เพชรนะผมก็เพิ่งมารู้ที่หลังนะครับผมผมก็เล่นไปเลยเล่นแบบไม่รู้เลยครับผมซึ่งไอตัวเก่าเนี่ยเพื่อนเห็นไหมไอตัวเก่าอันนี้ของผมนะไอ Krazy J เจ็ดหนึ่งเนี่ยของผมน่ะ rebirth มือนะผมตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเลเวลหกร้อยเนี่ยผมก็กดอย่างนั้นไปเรื่อยครับผมแล้วผมก็เพิ่งมารู้จากพี่ในดิสนะผมว่าเขามีอัปเกรดให้ด้วยนะผมโดยที่อัปเกรดนะเขาจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนี่เลยผมเล่นมาผมก็ไม่รู้เลยหรอกเล่นเล่นไปนะผมอันนี้นะกดดูนะผม เห็นไหมตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ สามสิบแปดนั้นเพื่อน และตอนนี้เนี่ยเราสามารถมาซื้อ rebirth ได้นั่นเองนะ โดย rebirth นะผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อัพอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมครับ อัพไอ้ตรงขั้นเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย เพื่อนๆจะ rebirth ขั้นหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆจะได้มากกว่าหนึ่ง rebirth นั่นเองนะเพื่อนโอ้โหผมบอกเลยว่าชีวิตสบายขึ้นเยอะนะผม โอ้โหผมไม่น่าพลาดเลยผมไม่รู้ไงประเด็นนะถ้ามาอัพอย่างนี้ตั้งแต่แรกมาว่าป่านนี้ rebirth ผมเป็นพันเป็นหมื่นแล้วมั้งก็เนี่ยผมใครอยาก rebirth ไวๆก็เก็บถ้วยรางวัลเก็บเพชรเช็คอินรายวันอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มากดอัปเกรดตรงนี้เอานะครับผมอ่ะเดี๋ยวอันนี้นะผมเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีเนี่ยตอนที่ผมอยู่อีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะผมก็คือตัวนี้นั่นเองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าของเล่มนี้ผมจะได้เป็นคนที่สองหรือเปล่านะ เพราะเล่มแรกโอ้โหเจ้าของมันมากดรับอะผมเซ็งจริงนะพูดอีกก็เซ็งอีกนะผมแล้วเรามาลุ้นกันดูนะผมว่าเราเนี่ยจะได้เลขที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับเอาแล้วผมหลังจากที่เราเข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วเพื่อนโดยตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะได้เบอร์สองหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้ผมไป refresh ล่าสุดเนี่ยของมันก็ออกอยู่ชิ้นเดียวอยู่นั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตกดดูครับผมตอนนี้ผมผม on มาเวลาทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบแปดนาทีแล้วเพื่อนก็เท่ากับว่าเหลือหนึ่งนาทีเท่านั้นหนึ่งนาทีครึ่งแล้วกันนะเพื่อนอ่ะนอกจากนี้นะผมไอเซ็ตทองที่ผมบอกเพื่อนช่วงต้นคลิปเห็นไหมเพื่อนดูนะก็คือไอ้ดาบเล่มนี้ใช่ไหมครับผมนี่ไอ้ตัวไหล่ของผมนะผมไม่ได้มาทำคลิปนะเพื่อนซึ่งไอ้ตัวไหล่เนี่ยผมได้เบอร์หนึ่งแล้วเพื่อนเป็นไงก็ไม่อยากแกแอคนะผมแต่มันก็สวยดีนะเพื่อนใครที่แบบชอบของ rare ๆก็อย่าลืมมาเล่นนะผมอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตยืนรอเวลาเลยแล้วกันนะผมเพราะตอนนี้เวลาก็เหลืออีกไม่มากแล้วผมอ่ะเดี๋ยวก็ภาพไปไวแล้วเดี๋ยวตัดไปทีตอนสิบวิเลยละกันนะครับผม เอาละครับผมมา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  แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งเคมครับผมกดยังไม่ต้องคิด เลขสองขอว่าเพื่อน รับดิเออโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราขออนุญาตออกไปดูเลขให้เพื่อนดูกันเลยแล้วผมว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่นะเพื่อนเขาจะอยู่ในส่วน accessory ส่วนข้างหลังนะเพื่อนกดดูนะผม เลขอะไรวะ ขอร้องละ เลขสองเถอะเพื่อน โอ้โหสาม เรียบร้อยครับผมแม่งเออเป็นไงครับผมเข้าช้าแค่แบบครึ่งนาทีอ่ะเพื่อนๆแม่งได้เลขสามเลยครับผมแสดงว่ามีคนจ้องอยู่ครับผมก็เท่ากับว่าเกิดตอนนี้น่ะดาบทองของผมนะผมก็ต้องรออีกนะเพื่อนถ้าผมไม่อยากรอนะผมบอกเลยก็ต้อง on ค้างไว้นะผมนี่นะหน้าตาหลังใส่อุ้ยเฟี้ยวอยู่นะเพื่อนดูดิมันไม่ได้เป็นดาบแบนๆนะเพื่อนมันเป็นดาบนูนๆอย่างนี้เลย อ่ะเป็นไงดาบมังกรลาวาไฟชื่อนี้แล้วกันนะผมตั้งให้เองนะผมเอาละผมสำหรับคนไหนที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วใครที่ยังไม่ได้ไป on เนี่ยยังไงอย่าลืมรีบไป on นะผม on ไว้ตอนนอนก็ได้นะเพื่อนหรือ on ไว้ตอนไม่มีอะไรทำก็ได้นะผมผมว่าก็น่าจะได้นะประมาณสามวันน่าจะหมดนะผมสำหรับของชิ้นนี้นะครับเพื่อนสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็ลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าอืมจะว่าไปมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย